ค่ะพบกับช่องแม่หมอ Madamphat นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาเรนดอมในหัวข้อ คุณมีดวงเศรษฐีสำเร็จภายในชาตินี้ไหมนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพี่ไพ่ดึงพลังงานของคนที่ตรงกับพี่ไพ่ให้เขามาเจอคลิปคลิปนี้ คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังงานนี้ ขอให้เขาไม่เจอคลิปคลิปนี้นะคะ คนที่ผ่านมาดูคลิปคลิปนี้ คุณมีดวงเศรษฐีสำเร็จภายในชาตินี้ไหม เราสับกันสดๆนะลุ้นพลังงานไปด้วยกันแม่หมอรับเอาด้วยนะในชาตินี้ เด็ก เด็กดาบ เด็กดาบขอขยายเนาะในภพชาตินี้เด็กดาบ อ๋อสิบไม้ในภพชาตินี้แม่หมอว่าคุณนะเป็นคนที่เก่งเหมือนกันนะคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจนะคะทำงานมาตั้งแต่เด็กนะในบางคนอาจจะทำงานมาตั้งแต่เด็กอะ่ะทำหลายอย่างเก่งขยันขยันแบบมุ่งมั่นตั้งใจคุณเห็นไหมสิบไม้อะ่ะในภพชาตินี้แม่หมอว่าคุณเป็นคนเก่งบางคนอ่ะทำงานเก่งมาตั้งแต่เด็กนะทำมาตั้งแต่เด็กจริงๆอ่ะทำหลายอย่างมากอ่ะเรียนลองถูกลองผิดลองถูกมาหลายอย่างอ่ะคุณเป็นคนเก่ง คุณไม่ลำบากนะคุณเป็นคนเก่งเรียนรู้พัฒนาตัวเองไม่ลำบากนะเพราะสิบไม้อ่ะยังไงคุณก็เป็นคนที่เก่งอ่ะเป็นคนที่ทำได้ทุกอย่างอ่ะนะคะงานไหนคุณทำได้คุณไม่ได้แบบ ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าขัดนะอะไรอย่างเงี้ย อะไรอีกคะภพชาตินี้ The Sun ทำไมคุณจะไม่รวยล่ะทำไมคุณจะไม่รวย The Sun ขึ้นมาคุณจะรวยมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์นะ เก่งมาตั้งแต่เด็กเก่งมาตั้งแต่เด็กฝ่าฟันมาตั้งแต่เด็กทำได้หลายอย่างมากคุณมีความสามารถหลายอย่างนะหลายๆงานมากเลยคือทำมา ทำงานมารอบด้านแล้วนะแม่หมอว่านะทำไมคุณจะไม่รวย The Sun ขึ้นมาก่อนหน้านี้คุณอาจจะหนักคุณอาจจะเหนื่อยมาตั้งแต่เด็กเนี่ยแต่เนี่ยต่อจากนี้ไปอ่ะคนรวยแน่คุณมีทุกอย่างในชีวิตถ้า The Sun ขึ้นมาคือ complete ทุกทางการเงินการงานความรักหน้าที่การงานคุณรวยคุณสำเร็จนะ The Sun คือไพ่ the best ที่สุดในสำรับคือไม่ว่าที่ผ่านมาน่ะคุณอาจจะแบบเหนื่อยอาจจะหนักมาตั้งแต่เด็กต้องรับผิดชอบหลายอย่างต้องทำงานโน่นนั่นนี่แต่เนี่ย The Sun ขึ้นมาสรุปใบอนาคตของคุณน่ะคุณมีอนาคตที่ดีมีอนาคตที่สดใสสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์การงานที่ดีการเงินที่ดีเป็นเศรษฐีมีเงินนะ ความรวยของเราไม่เท่ากันแต่คุณรวยคุณรวยคุณมีกินมีใช้มีเหลือเก็บเหลือแบ่งปันแน่นอนนะคะแม่หมอว่าเนี่ย The Sun ขึ้นมาเนาะ มีคู่ที่ดีด้วย อะไรอีกคะ มีดวงเศรษฐีสำเร็จภายในชาตินี้ไหม ทำไมคุณจะไม่สำเร็จคุณดูไพ่สิ สิบ สิบเหรียญคุณประสบความสำเร็จในชีวิตคุณอยู่ดีกินดีไม่ใช่แค่คุณรวยอย่างเดียวนะหน้าที่การงานความมั่นคงในชีวิตแล้วก็คู่ด้วยนะคะ คือไม่ว่าอะไรที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กคุณอาจจะเหนื่อยคุณอาจจะหนักรับผิดชอบภาระหน้าที่ของคุณอ่ะเยอะนะแม่หมอว่าคุณเห็นสิบดาบไหมอ่ะเออสิบไม้โทษทีค่ะสิบไม้เนี่ยคุณเห็นไหม The Sun ขยายอ่ะชีวิตที่ดีแน่นอนชีวิตที่เป็นเศรษฐีแน่นอนสิบเหรียญคือเศรษฐีนะเศรษฐีผู้มีเงินนะมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์เศรษฐีผู้มีคู่ที่ดีด้วยอ่ะสำเร็จทั้งหน้าที่การงานการเงินเจอคู่ที่ดี ที่สุดของความสุขที่สุดของความรวยที่สุดของการกินดีอยู่ดีที่สุดของคู่ที่ดี คู่ที่ดีมากๆมั่นคงอ่ะมีความมั่นคงในชีวิตอ่ะกินดีอยู่ดีแน่นอนในชาตินี้แหละในชาตินี้แหละแม่หมอเนี่ย The Sun มาสิบเหรียญมาคือไพ่ที่ดีที่สุดอ่ะนะคะ อะไรอีกคะ สำเร็จแน่นอนทำไมฉัน เห็นไหมสามถ้วยชีวิตนี้ยังไงคุณก็ได้เฉลิมฉลองความสุขอ่ะชีวิตคุณอ่ะ ไม่ว่าคุณผ่านอะไรมาน่ะหนักหนาสาหัสขนาดไหนอ่ะแต่เนี่ยคุณมีดวงเศรษฐีคุณมีดวงของคนที่มีครอบครัวที่ดีมีคู่ที่ดีมีความสุขกินดีอยู่ดีแน่นอน ชีวิตของคุณบั้นปลายนะไม่ใช่บั้นปลายนับจากนี้ไปอ่ะอะไรที่คุณผ่านตั้งแต่เด็กมาคุณเหนื่อยคุณคุณทุกข์คุณเครียดคุณมีภาระที่คุณรับผิดชอบอ่ะทำงานมาหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยนับจากนี้ไปแม่หมอว่าชีวิตของคุณแบบดีก้าวกระโดดคุณเห็นม้าไหมก้าวกระโดดมากๆเลยอ่ะสำเร็จเจอคู่ที่ดีคุณได้แต่งงานคุณได้เฉลิมฉลองชีวิตที่มีความสุขนะแม่หมอว่าเนาะ อะไรอีกกัลยาณมิตรมีกัลยาณมิตรที่ดีด้วยนะตัวคุณอ่ะนะคะ มีกัลยาณมิตรที่ดีมีคนรักเนาะอะไรอีกคะ ในภพชาตินี้รวยและสำเร็จแน่นอนนะสามถ้วยขึ้นมาเฉลิมฉลองไม่ว่าคุณแบบ สำเร็จทุกด้านอะแม่หมอว่ามีการตรงเรื่องวงแต่งงาน The Tower เปลี่ยนแปลงแน่นอนนะชีวิตคุณต้องผ่านความ เจ็บปวดความทุกข์ยากความเขาเรียกว่าความเสียใจความสูญเสียมาก่อนอะถึงคุณถึงจะมีพร้อมทุกอย่างในชีวิตคุณต้องผ่าด่านตรงนั้นมาก่อนจริงๆอะนะคะ The Tower แล้วมันเปลี่ยนแปลงแบบ เปลี่ยนแปลงแบบ รวดเร็วเหมือนกันนะแม่หมอว่านับจากนี้ชีวิตของคุณจะดีขึ้นเพราะ The Sun ขึ้นนะนะคะ แม่หมอว่านับจากนี้ไปชีวิตของคุณจะสว่างสดใสนะ The Sun อ่า Tower สำหรับนี้ไม่น่ากลัวนะแม่หมอว่าเห็นไหมคะมันไม่ได้มีตึกที่แตกอะนะคะ คุณกำลัง transform ในชีวิตนะคะอะไรอีกคะ ในภพชาตินี้เป็นเศรษฐีมีเงิน Magician ชีวิต ภพชาตินี้คุณรวยแน่นอน คุณรวยแน่นอนในภพชาตินี้ Magician เสกได้ทุกอย่างที่คุณปรารถนาคุณจะมีทุกอย่างในชีวิตนะอ่า Magician อ่า original อ่ะมันเขาจะมีดาบมีถ้วยมีไม้ มีเหรียญใช่ไหมก็คือคุณจะมีครบทุกอย่างในชีวิตอ่ะความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ความรักที่ดีคู่ที่ดีการเงินที่ดีคุณเห็นเหรียญไหมอ่ะเหรียญใหญ่มากอ่ะปรารถนาสิ่งใดคุณได้สิ่งนั้นนะ Magician คุณอ่ะเป็นคนที่เก่งนะแม่หมอว่าเก่งทุกเก่งรอบด้านเหมือนกันนะตัวคุณมีศักยภาพอ่ะถ้าคุณไม่มีศักยภาพคุณไม่เป็น เป็นแบบแบบไพ่ใบแรกๆเนี่ยเป็นคนที่เก่งคุณเห็นไหมตั้งแต่เด็กเลยอะมุ่งมั่นตั้งใจทำงานแบบมุมานะมากอ่ะเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านอ่ะเนี่ยทำอะไรคุณทำได้ทุกอย่างอ่ะเป็นความสามารถ รอบตัวจริงๆคุณเป็นคนที่เก่งนะคุณจะมีครบทุกอย่างในชีวิตอ่ะการเงินการงานความรักที่ดีนะความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์นะคะภายใต้สำรับ การกินดีอยู่ดีเก้าถ้วยกินดีอยู่ดีมั่งคั่งร่ำรวยไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดโสดแล้วก็โสดก็มีกินมีใช้ ไม่ลำบาก ถ้าคุณไม่อยากมีคู่ คุณโสดคุณก็ไม่ลำบาก คุณมีกินมีใช้กินอิ่มนอนอุ่นมีความสุข เนี่ยเห็นไหมคะ คนโสดที่มีความสุขกายสบายใจฉันรักตัวเอง ฉันเลือกได้ ฉันมีมาตรฐานเนาะ เนี่ย คนที่เป็นคู่กับคุณน่ะแม่หมอว่าต้องเป็นคนที่ศีลเสมอกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้เท่านั้นนะ แล้วก็คุณก็เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนี่ย ไพ่แบบต่อเนื่องกันมาเลยอะนะคะ ในภพชาตินี้คุณจะสำเร็จแน่นอน คุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะแม่หมอว่านะ Magician อะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณนะ ไม่ว่าคุณเจอปัญหาอะไรหนักๆอะท่านนะช่วยปัดเป่านะ ช่วยแบบอยู่อยู่เคียงข้างคุณนะนะคะแม่หมอว่าในภพชาตินี้คุณรวยคุณมีชีวิตที่ดี บางคนอ่ะ คุณได้เจอคู่ที่ดีมากๆแม่หมอว่านะ ถ้าคนที่ไม่ต้องการมีคู่ ฉันโสดฉันก็มีความสุข แต่สำหรับคนที่แบบฉันมีคู่ คุณมีคู่ที่ดีมากอ่ะ คุณอยู่ดีกินดีแน่นอน คุณจะมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ เป็นราชินีถือถ้วย เป็นราชาถือถ้วย คุณจะมีความสุขกายสบายใจ ในภพชาตินี้คุณรวยแน่นอน Justice คุณจะได้รับความยุติธรรมในชีวิต ไม่ว่าคุณเจออะไรมาด่านด่านเนี่ยด่านทดสอบตั้งแต่คุณเล็กจนโตบัดเนี้ย คุณไม่ได้ความรับความยุติธรรมทำไมชีวิตฉันถึงยังไม่มีทำไมชีวิตฉันถึงเจอแต่ความทุกข์ชีวิตฉันทำไมไม่เจอความรักดีๆอ่ะชีวิตฉันทำไมมันไม่ มันไม่เหมือนคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย Justice มาบอกแล้วนะนับจากนี้ไปคุณได้รับความยุติธรรมในชีวิตแน่นอนคุณจะได้ทุกอย่างนะ คุณอ่ะเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอ่ะเขาจะไม่ได้เขาจะไม่ให้คุณมีชีวิตที่ดีตั้งแต่แรกนะเขาจะให้คุณผ่านบททดสอบคุณเห็นไหมตั้งแต่เด็กจริงๆถ้าคุณไม่ผ่านด่านอ่ะคุณไม่ใช่ลูกรักนะเพราะคุณเข้าใจชีวิตคุณได้เรียนรู้คุณได้พัฒนาตัวเองให้คุณผ่านด่านแบบหนักๆมาก่อนนี่แหละคือลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลูกรักของจักรวาลและคุณมาเสวยสุขภายหลังเนาะ ถ้าถ้าคนไหนที่บอกว่าเนี่ยฉันไม่ใช่ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่จริงเลยถ้าเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลคุณต้องผ่านผ่านความอย่างนี้มาก่อนนะถึงคุณจะได้สิ่งดีๆอ่ะท่านจะให้บททดสอบกับคุณให้คุณเรียนรู้ให้คุณพัฒนาตัวเองอะนะคะเนี่ยเห็นไหมยังไงคุณก็อยู่ดีกินดีชาตินี้มั่งคั่งเป็นเศรษฐีจริงๆเศรษฐีมีเงินจริงๆไพ่ดีมากๆไพ่ The Sun ขึ้นไพ่สิบเหรียญขึ้น Magician ขึ้น Hermit ขึ้นเห็นไหมคะไพ่ของเก้าถ้วยขึ้นไพ่ของเศรษฐีมีเงินนะเนี่ยไพ่ของราชินีถ้วยอ่ะไพ่ของมหาราณีเศรษฐีมีเงินทั้งนั้นเลยอ่ะนะคะ ไม่มีเหตุบังเอิญที่คุณมาเจอคลิปคลิปนี้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพี่ไพ่ดึงคุณมาในภพชาตินี้คุณรวยแน่นอนคุณเป็นเศรษฐีแน่นอนและคุณมีคู่ที่ดีมากๆอ่ะคู่ที่แบบ คู่ที่เข้ามาเป็นคู่ชีวิตของคุณจริงๆคู่บุญคู่บารมีคู่สร้างคู่สมนะคู่ที่แบบ มีศีลเสมอกันอ่ะอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าอกเข้าใจมอบความรักให้กันเป็นความรักที่ปลอดภัยเป็นความรักที่มั่นคงยืนยาวมีความสุข รับออกไปได้เลยนะคะไม่มีเหตุบังเอิญที่คุณมาเจอคลิปคลิปนี้โชคดีค่ะ